านใส่
กุ๊กอ๋อกุ๊กทำครัวทำเค้ก
นี่น้ำกรีดเร็ว กรีดเอา กรีดเร็วเนี่ยเค้กเต็มเลยเนี่ยอ้าวย่าจัดให้แล้วเร็วให้แม่
โอ้โหคุณย่าขายเค้กโอ้โห
แล้วน้องกรีด
เป็นไงล่ะ
อ้าวแม่ อ้าว อ้าว อ้าวชูให้แม่หน่อย
ดูน้องดิ ขอบคุณครับโอ้ คิดตังค์เลยค่ะ
อันนี้ยกไปเลย
คิดตังค์เลยค่ะโห โอ้ยมันน่ากินจังเลยอะ คิดตังค์เลยค่ะเอาสองปอนด์เลยค่ะ โอ้จริง กี่บาทคะ อ่าเอาของมาแล้วค่ะอ่าน้องพลมา
เร็ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว